มีทั้งความสนุกมีทั้งแบบเรื่องราวดราม่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ
อันนั้นมันเป็นความพิเศษที่มันเป็นเรื่องแบบเหมือนจริงๆอ่ะมันทัชมากเลยฮะเป็นเรื่องเกิดขึ้นจากโรงเรียนชายล้วนโรงเรียนหนึ่งที่
ดีมาก
ที่อยู่ตรงข้ามกับหญิงล้วน
อ๋อชายล้วนที่อยู่ตรงข้ามกับหญิงล้วน
ใช่ ใช่ใช่แยกกันโดยชัดเจนแต่ว่าทีเนี้ยเรื่องเมนหลักจะเกิดขึ้นในโรงเรียนชายล้วนนะฮะก็เกิดขึ้นจากปุณกับโน่รับบทกัปตันไว้นะฮะเขาก็จะมีเรื่องราวเหมือนกับโน่เนี่ยเป็นประธานชมรมดนตรีแล้วถูกตัดงบ
เออ ครับ
กลองเขาแบบเหมือนเขาต้องซื้อกลอง สามหมื่นห้าพัน แล้วเขาถูกตัดงบเขาก็เลยวิ่งไปห้องสภาเพื่อไปขอเพื่อไปคุยกับ ปุณแล้วก็ขอว่าเอ๊ะทำไมมันถึงถูกตัดงบหลังจากนั้นปุณก็ขอเขาเป็นแฟนแล้วจะหาเงินเพิ่มให้
อ๋อ
ใช่เรื่องมันก็เกิดขึ้นจากตรงนั้นแต่มันจะมีความมันจะมีเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังว่าทำไมปุณที่เป็นผู้ชายแท้ๆเนี่ยต้องขอโน่เป็นแฟนด้วย
เออว่ะ
แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเป็นเรื่อง เกี่ยวโยงกันนำพาไปซึ่งมีเรื่องของ ชมรมเชียร์ซึ่งต้องทำ อะไรฮะเรื่องเชียร์ไปแข่งขันกับโรงเรียนอื่นชมรมดนตรีชมรมว่ายน้ำ
มันก็จะมีเรื่องราวชีวิตวัยรุ่น
ของแต่ละชมรมในโรงเรียนชายล้วนด้วยแต่ว่าเมนๆก็จะเป็นเรื่องของน้องเขาซึ่งโยงไปกับของทุกคนนะครับปุณโน่
อ๋อเรื่องราวต่างๆนะฮะอ่ะทีนี้มาถึงแต่ละคนดีกว่ารับบทเป็นใครอะไรยังไงกันบ้าง
ใช่
ของผมก็เป็นรับบทเป็นโน่ครับก็เป็นประธานชมรมดนตรีของโรงเรียนครับ
อืม อืมอืมโน่ประธานชมรมดนตรีของโรงเรียน character เป็นไงเรื่องนี้
character ก็แบบเฮฮาสังสรรค์กับเพื่อนๆอะเป็นเป็นคนกวนตีนครับ แต่เป็นแบบ
อืม
ที่รักของเพื่อนๆครับผม
อืมตรงหรือแตกต่างจากตัวของเรา
ก็ตรงเลยครับแบบชอบกวนตีนพี่ๆเขาอยู่แล้ว <laughs> อะไรแบบนี้
เอ็นดูเนาะอันนี้ เราล่ะ
รับบทเป็นปุ่น
อืม
คาแรค
character เป็นไงลูก
character ก็เป็นคนนิ่งๆนะครับเงียบ
อืม ในเรื่องซึ่งต้องมีการขอเป็นแฟนด้วยหรอ
ใช่ครับเขาจะไปขอเป็นแฟนคนนึงขอคนนู้นเป็นแฟน
เปิดเผยได้ไหมเปิดเผยได้ไหมเพราะไม่ได้สิเนาะต้องเก็บอ๋อเปิดเผยได้
เปิดได้เปิดได้ เพราะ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 ว่ามาตอนที่สองแล้ว
ตอนนี้อ่าน
คนรู้แล้วตอนเนี้ย
ทำไมถึงต้องขอเขาเป็นแฟน
ๆอ๋อ
แอบชอบเขา
เรื่องหาที่บ้านครับ ก็แบบ คุณพ่อจะให้ไปคบกับลูกสาวของเพื่อนพ่อครับ
อืม
แต่ผมไม่อยากผมมีแฟนอยู่แล้วนะครับ ก็เลยมีน้องสาวที่ช่วยได้ก็เลย
คิดแผนการ
น้องสาว น้องสาวเขาชอบให้ชอบดูอ่านการ์ตูนผู้ชายกับผู้ชายอะไรเงี้ยครับ
อ๋อว่าให้ผู้ชายคู่จิ้นกัน
ผมก็เลยต้องทำตามน้อง
เพื่อน้องจะคุยกับพ่อให้
ถ้าไม่ทำก็
อ๋อว่าจริงแล้วเอ้ยไม่ได้นะ
ไม่ได้อย่าให้พี่ไปคบนะพี่เขาอะไรอยู่แล้ว
นี่สมัยนี้คิดแผนการแบบนี้ด้วยเหรอ ดีจริงเลย อะไรแล้วเราล่ะเขินก็เขินไหม
ก็ตอนแรกก็ไม่ไม่ยอมครับแต่ก็จนสุดท้ายก็ต้องยอมว่าแบบติดเรื่องงบชมรมอยู่ด้วยครับ
ครับ อ๋อเพราะเขาต้องช่วยเหลือในเรื่องงบชมรมด้วย
ใช่ครับ
อยากได้ตังค์
โอ้ยปั่นป่วนมากค่ะคุณสองคน
รบกวน
อ่ะพี่ปาล์มบ้างปาล์มรับบทเป็นใคร character
ครับผมรับบทเป็นหนึ่งครับหัวหน้าชมรมว่ายน้ำ
ทำไมฟิตหุ่นยังไงบ้างปาล์ม
ก็ต้องฟิตกว่าเดิมก็แบบก็ต้องแบบหยุดกินของมันอ้วนไงครับตอน
อืม
ระหว่างการถ่ายแบบเดือนหนึ่งสองเดือนก่อนเล่นอย่างเงี้ยครับ
ไม่เขินเหรอเวลาใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ
ตอนแรกเขินมากเลย <laughs> แต่ก็เข้าใจว่ามันเป็นงานผมก็ทำเต็มที่ครับ
เออ แล้วไงแล้วไงพี่แอนดี้มีการคุยกันว่าชุดว่ายน้ำจะต้องยาวสั้นอย่างไรหรือว่าชนวีขึ้นมา
ก็
ได้มีการคุยกันไหม
ทาง ทางฝ่าย casting คุยมาครับ
อ๋อเหรอ
ครับแต่ก็ใช้วิ วิธีการบังคับตลอด casting เองก็ต้องเล่นใหญ่นะต้องใส่นะอะไร
เออ ต้องใส่นะต้อง ต้องทำหุ่นให้ดีนะ
อะไรอย่างเงี้ย
มีซิกแพคยังเรา
ก็นิดนึงครับ
ไหนมาจับดูซิ พิสูจน์ให้ เฮ้ยมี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  ได้อยู่นะ อ่ะแล้วปกติเราว่ายน้ำเป็นไหม
อ่าเคยว่าตอนเด็กๆครับมันมีฉากตอนหนึ่งที่ผมต้องกระโดดจากแท่นไงครับผมผมก็โหใช้เวลานานมากสูงประมาณเนี้ยครับแล้วน้ำน้ำแบบอยู่ตรง
เออนั่นไง ท่านมันสูงแค่ไหน อ๋ออยู่ลึกเลย
ใช่ก็ต้อง
เราก็ต้องโดดให้สวยงาม
แต่ผมโดดไม่สวยงามสักทีเขาก็เลยแบบช่างมันเถอะปาล์ม <laughs> โดดไป
เรามีวิธีช่วย
เดี๋ยวพี่
เถอะเดี๋ยวตัด
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปตัดหลอกเอา
ต่อให้
อ๋อไปตัดหลอกเอาให้สวยๆได้
อะไรสวยๆเอา
โอ้โหแต่เขาก็สู้นะ อ่ะออกัสบ้างรับบทเป็นใครยังไงครับ
ผมออกัสครับ รับบทเป็นพีทครับ ชมอยู่ชมรมเชียร์
ชมรมเชียร์
ก็เป็นเพื่อนลับๆของโน่แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของเอิญ
อยู่ด้วยกันสองคน เออ มัน
ชมรมเชียร์นี่ชมรมว่ายน้ำชมรมดนตรี
ดนตรี
ครับผม
อ๋อแตกต่างกัน character นี้
สภานักเรียน
ตรงหรือแตกต่างจากตัวเองไงบ้าง
จะ แตกต่างนิดหน่อยครับตรงที่ปกติแล้วเป็นคนเงียบๆเฉยๆไม่ค่อยยุ่งกับใครแต่ว่าพอชมรมเชียร์มันค่อนข้างจะวุ่นวายนิดหน่อยแล้วก็ต้อง
อืม
คุยกับเพื่อนต้องอะไรไม่ไม่ค่อย เฉยๆครับ
ต้องเป็นพี่วากหน่อย
ครับ
ต้องครับต้องเป็น
ชมรมชมรมเชียร์
ประมาณนั้น
ฮะ
อ๋อ
ผู้นำอะไร
เสียงดัง
อืม
ฮะ
ครับ
อ่ะเงินบ้างลูก
ครับผมก็รับบทเป็นเอิญครับเป็นประธานชมรมเชียร์ครับ
ครับ
ก็
มีคนเชื่อเราไหมเวลาเป็นประธานชมรมเชียร์
มี ก็ไม่ค่อยครับ
เราสั่งไหวไหม เดี๋ยวลองลองสั่งให้ดูถ้าประธานชมรมเชียร์เขาก็ต้องสั่งแบบ
สั่งก็
เข้มแข็งหน่อยเออลองลอง
อืมสั่งก
เล่นบทนั้นให้ดูหน่อยสิจำ
็
สังเกตนางฟ้าสังเกตนางฟ้า
ได้ไหมบท ห้าสี่สามสอง action
อ้าวเสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อยครับ
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
ได้อยู่นะ เออยากและง่ายยังไงบ้างบทนี้
ก็ เป็นบทที่ต้องเข้มงวดกับ ลูกทีมครับแล้วก็
ครับ
ต้องมีความเป็นผู้นำแล้วก็เล่นไม่ได้ครับ ใช่ครับเพราะว่า
เล่นไม่ได้เลยเนาะ
ใช่ครับเพราะเป็นเป็นผู้นำครับ
ต้องขึงขังนะ เออแล้วตัวจริงเราเป็นยังไง
ก็เป็นคนเฮฮาครับชอบแกล้งคนครับก็
อ๋อ
ไม่ค่อยเหมือนในบทครับ
ไม่ค่อยเหมือนเนาะ
ใช่ครับเพราะในบทมันจะเป็นคนที่เข้มงวด
แล้ว เขา เขาไม่ได้เปิดเผยความลับเขาเป็นมือที่สามของสองคนนั้น
อ๋อ
ใช่
เขาชอบโน่
อ่ะช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกกันว่าแต่ละคนผ่านการ casting อย่างไรและความรู้สึกนะฮะที่เขาแต่ละคนเนี่ยได้รับเลือกเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวกลับมาเมาส์กันต่อครับ
เอกกี้เมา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 
เธอทำให้ฉันรู้ว่ารักจริงๆมันคืออะไร เพิ่งรู้ว่าเพราะอะไรที่ใจต้องสั่นแบบนี้ สั่นแบ บนี้ทุกครั้งที่เราใกล้กัน เธอทำให้ฉันรู้ ว่าความอบอุ่นมันเป็นอย่างไร ต่อให้ดวงอาทิตย์จะมืดมิดลับลาไปแค่มีเธอใกล้ กอดฉันไว้ แค่นี้ฉันก็อุ่นใจ มากมาย เธอทำให้ฉันรู้ ว่าความ
กลับมาเมาส์กันต่อนะฮะเนี่ยกี้เมาส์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 นะฮะตอนนี้เดี๋ยวจะให้แต่ละคนเนี่ยโชว์ความสามารถในการ casting กันหน่อยเออเหมือนนี่คุณผู้ชมเป็นฝ่าย casting น้องมาตอนที่ต้อง casting รับบทแต่ละคนนี่ต้องทำอะไรอ่ะเริ่มมาที่ทางนู้นเลยน้องเงิน
ครับก็
จะยืนจะนั่งลูก
เอ่อนั่งก็ได้ครับ
แสดงความสามารถนั่งอย่างนี้เหรอฮะ
ครับก็ เป็นการเอ่อแสดงครับ
โอเคจัดมาให้พี่เลยพี่จะเป็นฝ่าย casting จากพี่แอนดี้
ก็ ตอน cast ผมก็แสดงแบบอ่าบท มองโน่หึงหวงโน่อะไรเงี้ยครับ
อืม
มองหึงหวงอ่ะไปมองเขาหึงหวงไหม
ก็ ก็แบบ
อุ้ย
ก็ต้องมีสายตาที่แบบ
สายตาส่งหวานเยอะมาก
ต้องส่งความรู้สึกให้ได้
แล้วเราคิดอะไรตอนนั้น
ก็ถ้าเป็นในบทก็คิดแบบอ่า ผมแอบชอบเขาอยู่อะไรอย่างนี้ผมมีใจให้เขาอะไรอย่างนี้
โอ้ย อ๋อเหรอ
ใช่แต่ว่าความจริงก็ไม่ใช่ครับเพราะว่ามันก็นะ
ก็คือต้องอยู่ในอยู่ในบทนั่นแหละเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะคนต่อไปออกัส
ครับ ก็ตอน cast ผมก็
แสดงบทนิ่งๆเป็นต้นไม้หรือเปล่าลูก
แสดงความสามารถก็พิเศษก็คือร้องเพลง
อ่าจัดมาให้พี่หน่อยเพลงอะไรฮะ
ไกลแค่ไหนคือใกล้
ไกลแค่ไหนคือใกล้
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ มันอยู่บนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ ครับ
นี่ ต่อไปคนต่อไปปาล์มครับ
ครับตอนผม cast ผมก็เล่นบทบอกเลิกผู้หญิงครับ
บอกเลิกผู้หญิงอ่ะสมมติพี่เป็นผู้หญิงคนนั้น
อ่ะ
โอเค แล้วตอนตอนนั้นผมเรียกว่าจิ๊บจิ๊บ
อ่ะฉันชื่อจิ๊บ
นะผมเรียกพี่ว่าจิ๊บนะ
จิ๊บได้น่ะ
จิ๊บ
ทำไมอะปาล์มไม่เอา ไม่เลิก ยังไม่ได้บอกใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
พูดกลับพูดกลับหน่อยสิ
ก็บอกว่า
ต้องกำกับด้วยอย่างนี้
ปาล์ม
มองหน้าไงครับก็แบบจิ๊บ เราเลิกกันเถอะ อะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็แบบ
นี่เธอยังไม่ได้แสดงเลยที่ไม่ได้แสดงเลย
เล่นเลยปามาเล่นเล่นอิมพอไว้กับพี่เขาอ่ะลอง
เอาเล่น จิ๊บ
ว่าไงปาล์ม
เราเบื่อเธอแล้วอ่ะ
เธอเบื่อเราแต่เราไม่เบื่อเธอ
เธอตัวเหม็นมาก
เธอตัวเหม็นมากแต่จักรแล้ฉันไม่เหม็น
แต่เราเลิกกันเถอะนะ
กัปตัน
ครับ
เรามาเป็นแฟนกันเถอะ
โอ้ไม่ได้ครับมีปุนครับ
มีปุ่นดูสิเด็กพวกนี้นะไม่ธรรมดาเลยพวกเนี้ย
บางบทบาทขายของขายของ
มันหาจิ๊บตัวเหม็นว่ะ นี่วิธีการบอกเลิกหญิงแกเป็นอย่างนั้นเหรอฮะปาล์ม
คิดคิดอะไรไม่ออกครับตอนนั้นก็เลยเล่นไป
ตายแล้ว แสดงว่าต้องเคยเจอผู้หญิงตัวเหม็น อ่ะมาถึงไว้บ้างคนที่เราคาดหวังว่าเขาจะเป็นคนที่นิ่งใช่ไหม ต้องการความนิ่งของเขาเนาะ
ใช่
ก็
นั่งเฉยๆมา
ก็แค่แบบเหมือนปาล์มนะครับบอกเลิกผู้หญิง
อืม อ่าไหนแล้วซิ
แต่ตอนนั้นมีผู้หญิงด้วยก็มีพิมพ์โรส เล่นคู่กันพิมพ์โรสครับ
ชื่ออะไรนะ พิมโรสที่เล่นเรื่องนี้ด้วยอืม
ใช่ครับ
ก็บอกเลิกเขาบอกว่า
ไหนบอกบอกเลยสิ
สไตล์แบบเราไปมีผู้หญิงคนอื่น
อืมบอกเลยอ่ะเล่นหนึ่งสองสาม
พิมพ์โรสเลิกกันเถอะ เราเรามีคนอื่นแล้วอะไรอะไรประมาณนี้ครับก็คือคนอื่นก็คือที่เขาหมายถึงก็คือ
ผู้ชายคนนี้
ชาย
อุ้ยตาย
ก็เล่นไปเรื่อยๆ
ผู้หญิงกรี๊ดนะผู้หญิงกรี๊ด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 วิ่งกระทืบเท้าออกไป แพ้ผู้ชาย อ่ะคุณยืน
ครับผม
ตรงกลางยืนเลยเธอตัวแสบฉันรู้ แสดงความสามารถสะพานโค้งให้พี่ดูสิคะ ตัวแสบเอาจริงๆสิ
ผมก็ร้องเพลงครับผม
ร้องเพลงอะไรลูก
ก็ตอนนั้นจำไม่ได้แล้วนานแล้วก็ร้องเพลงอะไรก็ได้ร้องได้หมดนะครับผม
อ่ะงั้นวันนี้ร้องเพลงให้พวกเราได้ฟังกัน
อย่าทิ้งกันไปได้ไหม เธอรู้ฉันอยู่ไม่ไหว โลกคงแตกสลายนาทีที่ไม่เหลือเธอ
นี่ นี่เราอยู่โมเดลลิ่งอะไรลูก มีโมเดลลิ่งแบบแต่ละคน
ก็มี
มีโมก็มาจากโมอะไรอย่างเงี้ย
มา
ความรู้สึกของผู้กำกับเป็นไงฮะลงตัวไหมฮะที่เรา cast มา
ลงตัวฮะสำหรับเรากับทีมงานเราพอใจที่ได้น้องๆทุกคนมาครับผม
ครับ แล้วเขาจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างแอนดี้สั่งให้เขาเตรียมตัวอะไรบ้างในการ
ก
เริ่มการแสดง
็ กัปตันให้กินเยอะๆ
ฮะ
เพราะในเรื่องเขาต้องอวบๆให้เขากินเยอะๆ
นี่เหรอฮะ
แต่เขาไปเล่นฟิตเนสคือไม่เชื่อ
อ๋อ
พอเราสั่งให้กินเขาไปเล่นฟิตเนสก็เลยมีกล้าม
แล้วนี่ขึ้นมาบ้างยัง
ไม่ขึ้นครับอ้วนอยู่ครับอ้วน
อ้วน
ไหนอ้วนไหนไหนไหน
ตัวนี้
มีพุงมี
ไหนมีพุงไหน
ก็
อ้วนและอ้วนขึ้นมา
อ้วนอ้วนขึ้นฮะแต่ใช่แต่ก่อน
อ้วนขึ้นแล้ว นะมีใครอีกที่เราต้องสั่งเป็นพิเศษ
ไว้อะฮะไว้ ไว้สั่งพิเศษมากสั่งหลายทั้งน้ำถั่วงอก <laughs> ทุกอย่างต้องใส่มาหมด
ไว้ พี่แอนดี้บอกให้เราไปทำอะไรเพิ่มเติมบ้างเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็อย่าอย่านอนดึกแล้วก็
เออทำไมถึงนอนดึก
ทำไมถึงนอนดึก
ไม่ทำดูหนังครับ
ดูนะ
แล้วก็ ให้ เล่นฟิตเนสหน่อยเพราะไม่ค่อยได้เล่นอะไรพวกนี้
อ่า
อ่า ก็เพิ่มเติม
ใช่
แล้วอะไรอีกเราต้องเยอะแล้วนะ
ก็เรื่องการแสดงเรื่อง
เรื่องการแสดง
วิธีพูดคือของไว้เขาจะคือในชีวิตจริงกับกับเรื่องของเขาเขาก็จะพูด คนก็เลยคิดว่าเขาท่องบทแต่ความจริงในชีวิตจริงเขาก็จะพูด
ก็เป็นพูดอย่างนี้สไตล์อย่างนี้อยู่แล้วเออ
ช้าๆอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่อยู่แล้วก็ให้แก้ไขเรื่องนี้นิดนึงกลายเป็นธรรมชาติของเขาไปใช่ครับนะ
กลายเป็นธรรมชาติที่ธรรมชาติเข้าไปอีกเออ เนี่ยขนาดเราคุยกันเขาก็ยังเป็นอย่างเงี้ย
เขาก็เป็นอย่างนี้ใช่
ก็ไม่รู้จะทำยังไง
มีโลกส่วนตัว
ไว้งงกับชีวิตอะไรไหม
ไม่งงครับ
เป็นปกติของเรานิสัยเราเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
เอออ่ะปาล์มบ้างเตรียมตัวอะไรบ้างต้องไปว่ายท่ากบเพิ่มฟรีสไตล์หรือว่า
ตัวอะไร ฟิตเนส
ผมก็ต้อง
ท่าผีเสื้อ
ไปฟิตเนสเพิ่มครับตอนแรกผมก็แบบปล่อยตัวเงี้ยแล้วก็
ทำไมไม่เล่นด้วยกันเลย บ้านอยู่ไกลกัน
ไม่ไม่บ้านอยู่ไกลกันครับไม่
อยู่ไกล
แล้วไงเราไปทำอะไรเพิ่ม
ครับแล้วก็มีผมมีบทแบบ ว่าผู้หญิงด่าผู้หญิงเยอะเงี้ยแล้วผมไม่เคยว่าเขาอะไรเงี้ยผมก็ไปซ้อมกับพี่สาวอะไรประมาณนั้นก็แบบ
เออ อ้าวเหรอพี่สาวเธอก็โชคดีไป
ก็นั่งเสร็จแล้วผมก็ด่าด่าด่าเลย
จะอ่ะจะซ้อมพี่สาวไงบ้างเช่น
ก็ก็แบบอย่ามายุ่งกับผมอะไรเงี้ยแต่พูดคำหยาบเงี้ยครับแล้วก็แบบเราไม่ชอบเธอแล้วอะไรประมาณนี้ก็ฝึกฝึกไปแบบผม
เออเออ คือต้องไปฝึก acting เพิ่ม
ไม่เคยทำตัวจริงไงแบบ
อืม
มันก็ ตื่นเต้นนิดนึง
ความตัวจริงเขาจะหน้ายิ้มตลอดฮะแต่ในเรื่องเขาต้องเป็นคนแบบหน้าไม่รับแขกแล้วก็เป็นหัวโจกที่แบบว่าเอ่อมีเรื่องกับเขาไปทั่วอะไรเงี้ยแต่ความจริงเขาสมมุติว่าให้เดินผ่านน้องผู้ชายอีกคนหนึ่งเนี่ย
เออ อืม
เวลาเขาส่งสายตาโหดใส่เนี่ยจะเป็นเหมือนสายตาเชิญชวนอ่ะเราก็เลยเฮ้ยเราให้โหดใส่เว้ยไม่ได้ให้เชิญชวน
อ๋อเหรอ
ก็จะกลายเป็นงั้น
สายตารัก
คือหน้าก็จะยิ้มตลอดรับแขกไง
แล้วพอตัดตัวอย่าง ใช่พอตัดตัวอย่างมาคนก็จะงงว่าคนนี้สงสัยต้องชอบกับอีกคนหนึ่งแน่เลยซึ่งเป็นผู้ชายด้วยกันแต่ความจริงมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาจะหน้าเขายิ้มตลอด
ต้องไปเรียนว่ายน้ำเพิ่มมาเรา
ไม่เรียนนะครับ
ไม่เรียนเลยเพราะว่ายน้ำเป็นอยู่แล้ว
ก็ว่ายว่ายธรรมดาฟรีสไตล์
อ๋อ เดี๋ยวเราก็ใช้การตัดภาพช่วยให้สวยงาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะอ่ะอันนี้คนนี้ต้องฟิตหุ่นอยู่แล้วล่ะมาถึงออกัสต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ก็ของผมมี เอ่อกินให้เยอะขึ้นเพราะว่าผอม ผอมไป
ผอม
ครับแล้วก็เรื่องแอค
ขึ้นมายังจากนั้น
ยังนะครับ
ยังไม่ขึ้นเลยเด็กๆพวกนี้ไม่ยอมน้ำหนักขึ้นเนอะ
เป็นนักก็คือเป็นนักกีฬาด้วยก็เลยต้องซ้อมเทนนิสครับ
นักกีฬาอะไรครับ เฮ้ยเล่นเทนนิสเก่งแค่ไหน
เทนนิสก็ตีเทนนิส
ก็ ก็ใช้โควต้าเทนนิสเข้าครับมหาลัยครับ
พี่เล่นเทนนิสอยู่
อืม
ครับผมเมื่อปีสองปีที่แล้วอ่ะ พี่เคยมาชวนผมตีด้วยที่แล็กเก็ตอะ
อ้าว
จำได้ไหมที่แล็กเก็ตแล้วพี่พี่เคยตีที่แล็กพี่เคยตีที่แล็กเก็ตใช่ไหม
เหรอ แล้วตีกับเราเหรอ
ใช่ครับผมนั่งอยู่ผมนั่งซ้อมกับโค้ชอยู่แล้วโค้ชผมอะคือไปคุยโทรศัพท์ครับแล้วพี่ก็บอกว่าเออตีด้วยกันไหม
แล้วเราตีด้วยกันยัง
ตีครับ
ตีด้วยกันเลยด้วย
เห็นไหมผ่านมาเยอะจำไม่ได้นะ
แต่ใช่ผมยังจำพี่ได้อยู่เลย
ตอนนั้นยังเด็กอยู่ใช่ไหมเราอ่ะ
กี่ปี
คือเด็กกว่านี้
ยังปีสองปีที่แล้วตอนนั้นยังซ้อมยังฟิตกีฬาอยู่เลยครับเพื่อเข้ามหาลัย
เฮ้ยเดี๋ยวต้องแลกไลน์กันเราเราไม่เล่น พี่ชอบเล่นคนเก่งแล้วตอนนี้เป็นไงฝีมือ
ตอนนี้ฝีมือก็อ่อนลงเยอะ
ออกจากวงการแล้วเหรอ
เรียน
ก็มาเรียนด้วยครับ
เรียนด้วยแต่ก็ยังเล่นอยู่
แบบเรียนแล้วก็ ซ้อมบ้างครับแต่ไม่แข่ง
อย่าไปทิ้งนะทีนี้สนุกมาก
ครับ
เออเออจำไม่ได้จริงว่ะ เฮ้ยโลกมันกลมว่ะ อ่ะคนต่อไปเงิน
ครับก็ ผมก็ต้องไปฟิตหุ่นครับเพราะว่าในบทเป็นคนที่เป็นมีหุ่นนักกีฬาเป็นหุ่นนักกีฬาแล้วก็ต้องฝึกนั่งสมาธิครับ
อ่า
เพราะว่า
ฝึกนั่งสมาธิด้วย
เพราะตัวจริงเป็นคนที่
สมาธิสั้นเนอะ
ใช่ครับสมาธิสั้นมากแล้วก็
ครับ
เฮฮาชอบแกล้งคนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ต้องนั่งสมาธิเพราะว่าในบทเป็นคนที่นิ่งครับ
ครับผม
แล้วก็ต้องสั่งคนอื่น
อืม
เออปุ้นเออช่วยเช็คงบชุมนุมเราให้หน่อยดิ
หายไปเลยเหรอ
สามหมื่นห้าเหลือห้าพันอ่ะเยอะปะล่ะโอ้ยจะทำไงดีเนี่ยกองก็สั่งไปแล้วอ่ะทำไงดีวะ
ผมอีกวิธีหนึ่ง
ฮะจริงปะเฮ้ยบอกเรามานะเราทำได้ทุกอย่างเลย
โน่ เป็นแฟนผมดิ
ช่วงนี้สนิทกับปุณเหรอ เห็นไปนอนด้วยกันน่ะ
เชี่ยอย่าพูดถึงมันนี้
เฮ้ย เออกูขอโทษ
กูรู้ว่ามันผิด แต่กูจะกลับมาเป็นเพื่อนมึงเหมือนเดิม
ถ้าเราตัดเหตุผลทุกอย่างทิ้ง แล้วไม่คิดว่าเราคืออะไรอ่ะ สิ่งที่มึงอยากทำคืออะไร
ผมอยากมีโน่
แต่ว่าสัปดาห์หน้า ฝ่ายหญิงต้องมาพูดคุยกับเราบ้าง
ครับ
แต่ว่าฝ่ายชายก็ต้องนั่งเป็นเกียรติเป็นศรีกับพวกเรานะจะหนีเราไปไหนไม่ได้นะฮะต้องให้เราได้มองหน้าก็ยังดี
อ๋อนั่งด้วย
<laughs> ก็ทั้งคุยทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายด้วยสำหรับซีรีส์นะฮะ Love Sick นะครับส่วนตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราให้ทุกคนไปพักกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะฮะไปทานข้าวไปเล่นฟิตเนสไปว่ายน้ำกันก่อนนะอ่ะช่วงหน้าเราจะกลับมาเมาส์บอยสอยชายกันบ้างครับตอนนี้เราบ๊ายบายไปก่อนเนอะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม